คำถามที่อยากจะถามอันนี้ชัดเจนมากถามก่อน เจ็บแบบนี้เป็นอุปสรรคไหมกับการโชว์บนเวที
อืมบนเวทีผมว่าไม่เป็นอุปสรรคครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วมันบั่นทอนเล็กๆตรงตรงที่แบบว่าคือแต็กไม่เคยเจ็บหนักขนาดนี้ครับแล้วครั้งนี้คือด้วยความที่แต็กเป็นคนตัวเล็กมากนะครับ
ใช่ครับนี่นี่ตัวเล็กยังกับน้องน้องน้องเรียก
<laughs> ตัวเล็กมากตัวเล็กตัวเล็กก็พอพี่สวยครับ
ไม่ไม่ตัวเล็กนี่คือเรียกทุกคนเรียกผิดหมดเลยต้ากับแท็กนี่สลับกันเพราะว่าเพราะว่าขนาดตัวใกล้เคียงกัน
ใช่ครับเนื่องจากว่าตัวใกล้เคียงกัน ครับคือพอเจ็บอย่างนี้ใช่ไหมพี่ครับคือทุกคนก็จะเหมือนแบบคือเข้าใจว่าแบบพี่เขาพี่พี่ทีมงาน The Voice น่ารักมากคนที่แข่งด้วยกันเองทั้งสองทีมอะครับคือทุกคนก็จะมาประคบประหงมแล้วคือผมจะรู้สึกแบบเฮ้ยแบบ
อืม อืม
เฮ้ยผมได้นะแต่ทุกคนก็จะแบบได้ไหมแบบวิ่งตลอดทำให้แบบตรงนั้นอะมันแบบมีบั่นทอนใจเราเล็กๆบั่นทอนแบบเฮ้ยเราเป็นตัวถ่วงไหมแบบเขาจะรันช้าไหมแต่บนเวทีมันไม่เป็นปัญหาครับพี่
อืม อื มอืม อืมอืมนะครับอ่าแล้วก็อ่าถามถึงเรื่องเวลาร้องเพลงล่ะ
ครับ
บนเวทีอย่างที่อ่าปกติเรายืนร้อง
ครับ
กับนั่งร้อง
ครับ
มันเสียงมันพลังเสียงมันต้องแบบเฮ้ยเวลายืนต้องออกมาจากท้องนะอะไรอย่างนี้ไหมหรืออันนี้เขาเรียกออกมาจากล้อหรือว่าออกมาจากเก้าอี้
ครับ อ๋อมัน ความจริงการนั่งร้องสำหรับแท็กมันยากกว่ายืนอยู่แล้วครับเพราะว่าเหมือนสรีระเรามันไม่ได้ใช้เสียงเต็มที่ใช่ไหมครับแต่ว่าโชคดีครับที่ได้เพลงช้าแล้วก็ถ้าสังเกตคือช่วงที่แท็กต้องใช้เสียงเยอะหน่อยครับแต่ก็จะต้องคือแท็กก็ต้องยืนนะครับคือคือเท้าแท็กเนี่ยมันเดินไม่ได้เพราะมันลงน้ำหนักไม่ได้แต่มันยืนเนี่ยมันยังพอทรงตัวได้อยู่ก็จะเป๋ๆหน่อย
อืม อืม
ก็เลยต้องใช้ยืนนะครับก็จะมีอุปสรรคมันมันใช่อุปสรรคแต่ว่า มันก็ถ้านั่งร้องมันก็ยากกว่ายืนร้องก็เลยเลือกยืนร้องในช่วงที่แบบใช้เสียงใช่ครับ
พีค อืมนะครับก็กั้นใจหน่อยฮึดขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะครับแล้วถามถึงเรื่องของอารมณ์เพลง
ครับใช่ครับขึ้นมา ครับ
โอ้วันนี้พี่คิมก็พูดเลยบอกว่าแต็กเนี่ยโหอารมณ์นี้ใช่เลยสุดเลยจูนอินยังไงกับเพลงนี้คือร้องกับ
คือตอนแรกเนี่ยตักตีความเป็นเป็นเหมือน เหมือนเพลงทั่วไปครับที่เศร้าแต่พี่คิมยกตัวอย่างบอกว่าแท็กแท็กเคยเห็นหนังฝรั่งไหมที่แบบเหมือนตอนหลังเนี่ยเขาตัดฉากเป็นฉากเท้าเดินก่อนแล้วก็ไปไคลแม็กซ์แบบเท้าเดินแล้วไม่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 เฉลยว่ามันคืออะไรเป็นคนเดินฉากแค่เท้าแล้วก็ไปไคลแม็กซ์แล้วก็กลับมาปิดที่แบบเท้าเดินอีกรอบทำให้แท็กเห็นภาพว่าอ๋อจริงๆแล้วเพลงเนี้ยมันต้องค่อยๆมีการบิวขึ้นไปเรื่อยๆแล้วแบบ บางทีคือพี่คิมบอกว่าเราไม่ต้องใช้แบบลูกคอหรือการเอื้อนทุกท่อนนะครับบางทีการร้องแบบ อย่ามาให้เจออีกเลยแบบสั้นๆมันก็เป็นอารมณ์แล้ว
เป็นคำห้วนๆคำที่แบบเหมือนกับ
ใช่ครับ กึ่งพูดกึ่งร้องนิดหนึ่งประมาณนะครับใช่ครับกึ่งพี่บอกว่าพี่คิมไม่อยากได้ความวูบวาบแต่อยากได้ความที่มันพอดี
ซื่อๆตรงๆอ่าอ่ากึ่งพูดกึ่งร้อง
ในตัวเพลงครั้งนี้ประมาณนั้นมากกว่า
อืม อืม ก็เลยได้มาพอดีแบบนี้แล้วพอดีจนพี่คิมบอกว่าโอ้โหกว่าพี่คิมเขาจะอายุขนาดนี้กว่าจะฝึกมาเขายังทำยากเลยนะครับแต่ว่าแท็กทำมาได้ด้วยอายุเท่านี้เองเป็นไงกับคำชมนี้
ผมว่าอันนี้แบบพี่คิมอาจจะแบบอาจจะอยู่ moment นั้นนะครับเลยแบบรู้สึกว่ามันเก่งแต่ความจริงแต่ก็ยังไม่เก่งขนาดนั้นครับ
อ่า
คือคือเอาจริงๆคือตอนแรกๆเนี่ยแต่ก็วูบวาบเยอะครับพี่คือความจริงแล้วการใช้เสียงลมเบาๆการบีบเสียงหรือดัดเสียงหรือวูบวาบเนี่ยมันต่างกันแต่จริงๆแล้วพี่คิมเนี่ยเป็นคน
อืม
เป็นคนให้คำแนะนำแต่ครับแล้วทำให้แต็กรู้ว่าอ๋อ เออ เสียงแบบเนี้ยที่มีลมอ่ะมันไม่ใช่การดัดนะ เสียงแบบนี้มันคือวูบวาบ
อืม
เสียงแบบนี้มันคือการผ่อนนะ มันเลยทำให้
อืม
แตกได้ตรงนี้ออกมามากกว่าครับผม
อืมนะครับก็
ครับคืออาศัยประสบการณ์จากพี่คิมมาสอนด้วยครับผม
<coughs> ไม่ยอมรับคำชม
ก็คือคือก็คือที่ทำได้อะครับ คือไม่ได้แบบทำได้เก่งกับตัวเอง เพราะว่าแต่ว่าคือพี่คิมเนี่ยแนะนำด้วย
คือ
ด้วยด้วยซ้ำ
ยกเครดิตให้พี่คิมด้วยนะครับการการที่ทำให้แตกเปล่งเสียงเลือกใช้เสียงหรือว่าทำ
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผม
ลักษณะของการร้องได้เข้าถึงอารมณ์แบบนี้ออกมาเป็นลักษณะนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแต่ว่าโหเขาชมกันมาจริงๆนะครับโหแต่ละคน
ครับ <chuckles>
แล้วก็พูดถึงนี่ครับเดี๋ยวมีคำถามอ๋อมีวิธีการสร้างความมั่นใจของแต๊กเออมั่นใจยังไงที่ขึ้นไปร้องเพลงโดยวีลแชร์ต่างๆขาเจ็บแบบนี้
อืม วันซ้อมนี่เครียดนะครับบอกตรงคือวันซ้อมนี่คือแบบ คือด้วยความที่เราไม่เคยเป็นแบบนี้ครับ คือคิดไปต่างๆนะเฮ้ยขึ้นไปบนคนดูโหดเลยน้องตาต้องเข็นเราเราจะกลายเป็นตัวตลกไหม
อืม อืม
คนจะแบบยังไงไหมคนจะมีบอกว่าเฮ้ยดราม่าสงสารไหมแต่ว่าสุดท้ายแล้วครับพอเราเห็นหน้าคนฟังคนที่จะมารอฟังเรารู้เลยว่าทุกคนที่มาเนี่ยมาด้วยใจเหมือนเหมือนที่เหมือนที่ที่แล้วครับที่ที่ผ่านๆมาจะบอกว่าเขามาเขามาด้วยใจเราขึ้นไปปุ๊บเราจับไมค์เรารู้เลยว่าเออเรามั่นใจทันทีเพราะว่าเรารู้ว่าเขาพร้อมที่จะมาฟังเรา
อืม ที่เรากลัวๆเนี่ยพอน้องตะเขาเข็นเราออกมาปุ๊บคนดูเป็นยังไง
ตอนนั้นคนตอนนั้นผมไม่ได้สังเกตนะครับแต่รู้อย่างเดียวว่าแบบโอ้ยภาวนาในใจอย่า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 เลยอย่าร้องผิดอย่าร้องผิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเลยโฟกัสกับเพลงของเราก่อน
โฟกัสกับเพลงเพราะว่าเหมือนแบบเพราะว่าพี่พี่สั่งอะครับเขาก็มาแนะนำบอกแท็กแท็กโฟกัสอยู่กับตัวเองนะจะช้าจะเร็วคนดูจะเป็นยังไงเรานั่งเก้าอี้ตรงนี้เราอาจจะมีความตื่นเต้นที่มากกว่าแค่เดินปกติแต่ว่าอยู่กับตัวเองให้มากที่สุดก็เลยโฟกัสตรงนั้นมากกว่า
อืม อืม อืมนะครับก็มาแบบนี้นะครับแล้วก็นี่เอ่อมีอะไรอยากจะบอกกับพี่คิมเป็นพิเศษหรือเปล่านี่
ก็ขอบคุณครับพี่คิมอาทิตย์แล้วก็บอกแบบนี้นะครับก็คือคือขอบคุณที่ให้โอกาสแท็กถึงสองครั้งครับคือก็คือพูดตรงๆว่าถ้าถึงเป็นคะแนนโหวตแต่คงจะไม่ได้เข้ามาถึงตรงนี้ครับคือโอกาสที่แท็กได้รับอะครับมัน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 ตีประเมินค่าไม่ได้อะครับนอกจากขอบคุณแล้วคืออยากจะบอกว่าสัญญาว่าจะทำจะทำโชว์ในอาทิตย์รอบต่อไปให้ดียิ่งขึ้นครับ
อืม
จะทำไม่ใช่แค่เป็นโชว์ของแท็กแต่เป็นเหมือนโชว์ของทีมของเราทุกคนนะครับ
อืม
ทุกคนที่แบบตั้งใจจะมาดูของทีมเราทุกคนที่เคยอยู่ด้วยกันมาครับจะตั้งใจทำให้เต็มที่ที่สุด
ครับ
เลยครับผม
อ่านี่ก็เป็นคำพูดที่เหมือนกับว่าบอกไปด้วยนะครับถึงครั้งต่อๆไปสำหรับทุกๆคนนะครับที่อาจจะรอชมเพลงของอ่าตรงจะบอกว่าขาคราวหน้าเนี่ยแท็กจะไม่มีแล้วใช่ไหมจะจะหายทันไหมเออ
คือตัดขาใช่ไหมครับขาไม่มีอ๋อไม่ใช่ครับ
ใช่เอาไม่มีแล้วครับตัดขานะครับ
คือ <laughs> คิดว่าหนึ่งอะหนึ่ง
ว้าย อีกพักอีกนานไหม
คิดว่าหนึ่งอาทิตย์ถ้าเกิดไม่ได้ใช้งานหนักนะครับน่าจะดีขึ้นครับเพราะว่าหมอบอกประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
ครับผม อ่าโอเคถ้าเกิดสมมุติว่าหลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์นะครับสัปดาห์หน้าเป็นเป็นของ
ถ้าไม่หายก็ตัดทิ้งเลยครับ
ครับผมนะฮะก็จะเป็นศิลปินอ่าที่เรียกว่าน่าสงสารอีกหนึ่งคนนะครับว้ายไม่ใช่อย่างนั้นสิเออนะครับมีเวลาพักเรามีเวลาพักอยู่แล้ว
<laughs> ครับผม ครับผมครับ
นะครับเพราะว่าจะเป็นของทีมของโค้ชโจอี้กับโค้ชแตม
ครับ
นะครับแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งไงก็
ครับผม
อวยพรขอให้อ่าแต๊กหายเร็วๆแล้วกัน
ครับ
นะครับก็ สู้ๆพี่จะต้องตบไหล่ด้วยอย่างเงี้ยตึ้งๆอย่างงี้นะครับอ๋อมีคำถามจะถามอีกตอนที่พี่คิมเขาประกาศปึ้งบอกว่าเป็นเราเลือกอารมณ์ปึ้ง
ยังไงได้ครับ
ตอนนั้นฟุบอยู่ตรงนั้นเลยที่แบบปึ้งโอ้โหร้องอยู่ตรงนั้นแบบ
ครับคือ เอาจริงๆนะครับคือด้วยกระแสหลายๆอย่างไม่ใช่กระแสความสามารถด้วยครับคือผมบอกเลยครับว่าทุกคนอย่างที่ผมบอกว่ามันมันเหมือนแบบเอาดินน้ำลมไฟมาอยู่ด้วยกันนะครับพี่แล้ว
ใช่ครับ Fantastic Four
คือมันคือด้วยความที่มันต่างกันสุดขั้วคือเวลาเราถูกเลือกเราดีใจไหมเราก็ดีใจ แต่อีกจุดหนึ่งคือบางทีมันก็เหมือนมีคำถามของตัวเองว่า ไฟมันจะไปแทนน้ำได้หรอหรือไฟมันจะไปแทนดินได้ไหม
อืม
แต่แบบเมื่อกี้แบบ พี่คิมก็เดินเข้ามาบอกเขาแนะนำบอกว่าแบบเออแต่คือบางทีอ่ะถ้าเกิดเราเศร้าเกินไปเราจะปลอบใครไม่ได้นะ
อืม
บางทีเราก็ต้องเอาตรงเนี้ยเป็นแรงให้เราทำต่อไปก็คือตรงนั้นมันเป็นความสุขที่มันเหมือนจะดีใจมันก็แบบมัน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 กดดันนะครับแล้วมันก็ดีใจรวมๆกันด้วยก็ตรงนั้นเลยครับมันเก็บไม่อยู่จริงๆครับ
พุ่งเลย แล้วเมื่อกี้เดินเข้ามาข้างล่างเห็นยังเห็นพี่กบยังปลอบใจกันอยู่เลยผม
คือปรากฏว่าคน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 ตกรอบเนี่ยไม่เป็นไรครับแต่คนเข้ารอบแต่กับตานี่นั่งกันแบบ
ว่าไงบ้าง เออ
คือตาก็บอกพี่แต๊กหนูไม่ชอบเลยแต่ก็เออพี่ก็ไม่ชอบแล้วคือต่างคนต่างก็แบบแบบเอานั่งกอดกัน
เออ แล้วพี่
คนพี่ตุลเดินไปหาลูกพี่กบนั่งกด iPad แต่กับตานั่งแบบเหมือนนึกว่าตกรอบ
<laughs> นั่งนุยนุยอย่างเงี้ยนุย
ครับผมใช่ครับ
แล้วพี่กบว่าไงบ้างพี่กบ
พี่กบพี่กบให้กำลังใจพี่กบบอกว่าแบบเต็มที่บอกว่าพี่ดีใจมากที่น้องได้เข้าอะไรอย่างเงี้ยครับคือทั้งพี่กบพี่ตุลคือน่ารักมากคือคือเขาเป็นพี่ที่มีประสบการณ์แล้วเขาแบบมีน้ำใจตลอดเวลาครับคือให้กับน้องๆแล้วก็ให้กำลังเขาให้กำลังใจกับผมกับน้องตาครับ
โอเคครับวันนี้ก็ได้พูดคุยกับแต๊กกันมาประมาณนึงเดี๋ยวขออนุญาตปล่อยตัวให้ไปรักษาขาให้หายภายในหนึ่งอาทิตย์นะครับ
ครับผม ไม่หายตัดทิ้งนะครับ
ไม่ขายแต่ทิ้งเออขอบคุณแต๊กมากครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ